คุณกำลังประสบปัญหาการเติมเกมใช่หรือไม่ อยากได้ร้านเติมคุ้ม เติมไว เติมได้ง่าย ไม่ยุ่งยากกิจกรขอนำเสนอ Pay to Win ผู้ให้บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมง่ายๆ แค่ใช้ AID หรือ UID เท่านั้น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 จะรอช้าอยู่ทำไม ถ้าคิดจะเติมเกมต้องที่ Pay to Win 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 Win
EZPAY Online บริการรับซื้อขาย M ได้ชัวร์ 100% ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ EZPAY Online สงกรานต์บล็อก 130 ที่เราเปิดดึงมาเมื่อกี้ 1.3 นะคูณ 130 เป็นทั้งหมด 169 ฮะ เลขสวยด้วย อันนะ 169 M นะครับผมมาดูซิว่าจะบวกหรือจะลบ ไปเริ่มกันที่ 2 อันก่อนโอ้เซเลน่า เปิดมาด้วยเซเลน่าอย่างนั้นเหรอ ไปครับต่อเอาทีละเท่าไหร่ดี13 13 14 15มันต้องใช้สูตรนี้13บวก14บวก15เปิดทีละ6อัน ไม่ลงตัวก็ช่างแม่ง ไม่ลงตัวก็ช่างแม่งนะฮะไป เปิดทีละ6อันเปิดทีละ6อันนะ ไปทีละ6ทีละ6มาบโอ้โหประเดิมหัวกูดียา กูละงึด กูละงึด มาบโอ้ยอย่าล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย มาบเอ้ยบูมาหนึ่งโอเค บูหนึ่งนะฮะบูหนึ่ง บูหนึ่งนะจ๊ะบูหนึ่งนะจ๊ะไปโกงฮะ มาบโอ้ยช้างโอ้ยเฮียวันอีกแล้ว ช้างวันอีกแล้วช้างเป็นวันเลย ชุดโป๊ะโป๊ะไปเหรอ ชุดโป๊ะไปเหรออ่ะถ้าโป๊ะก็ไม่เปลี่ยน <laughs> สงกรานต์มันร้อนแบบเซ็กซี่นิดนึง เซ็กซี่นิดนึงเซ็กซี่นิดนึงฮะ ไปต่อครับผมทีละหกมับช้างอีกแล้ว โอ้ยช้างไม่พักไม่ผ่อนเลยแต่ละเที่ยว ไม่พงไม่พักกันเลยทีเดียวเชียว ไปต่อ มับเอ้ยบูสองโอเคบูสองบูสอง บูมาสองนะฮะ ไปหกวับโอ้ยอย่าไอ้เหี้ยเปลี่ยนแนวเถอะว่ะ กูเปลี่ยนแนวดีกว่า สงสัยผ่อนรักแม่งร้อนไปงั้นกูกลับไปที่ไอแล้วกัน มาที่ไอให้ดีแนบชิดกับไปหยวนเลย แนบชิดกับไปหยวนไป6อันวับเอ้ย3โอเค มาแล้ว3นะฮะมาแล้ว3นะฮะ มับโอเซเลน่าก็โอเคได้พัฒนาตัว มับโอ้โหไอ้เฮียนเลยอย่าล้วนๆอ่ะเปลี่ยน แนว13แนว13ไป นี่กระดับร้อน พระพิฆเนศเขาฉีดน้ำดับร้อนให้เราอยู่เราต้องมารับน้ำมนต์ซะหน่อย ไปครับ6อัน6 6 6 6 6 6มับ โอเค ตรงไหนวะ <laughs> โอเคไม่โอเคโอเคไว้ก่อน โอเคป่ะไม่รู้แต่โอเคไว้ก่อน ไปมับโอ้โหเซเลน่า ถามจริงโอ้โหไอ้บลูมาบลูคันที่4คุ้มป่ะวะ <laughs> ไม่รู้ช่างแม่ง ไปวับโอ้โห สุดยอด มับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเว้ย Transformation Kit มาละหนึ่ง มาละหนึ่งมาละหนึ่งไง เอาละเว้ยเอาละเว้ยยังไงวะเนี่ย มับอุ้ย RW โอเค โอเคโอเค นะ น้ำมนต์จากองค์พระพิฆเนศที่สุดๆไปเลยบอกเลยว่าสุดๆไปเลย RW มาอีกหนึ่งเฮ้ยมอไซค์มาเยอะไม่ทำเป็นเล่นไปนะ มาบโอ้โหช้างเบิ้ลมีถาวรให้กูบ้างไหม ฮะ ช้างเอ้ยมีถาวรได้บ้างไหม อยากได้อ่ะอยากได้สักตัวหนึ่งอ่ะ ออกให้หน่อยเอ้ย ถูกเอ็กตีมไม่แย่ไม่แย่ อีก22อันมับโอ้ยอันนี้ยา ไปต่อ อีก6มับบูอีกหนึ่งกระช้างอีกหนึ่งโอเค โอ้ยแต่มอไซค์มาดี ทำเป็นเล่นไปแล้วมอไซค์มาโคตรดีแต่ยาดีกว่า <laughs> ไปครับ10กล่องสุดท้ายเหมา ไม่ได้เฮียอะไรเลย ไม่ได้ต้องติงอะไรเลยเรียบร้อย มาสรุปไอ้เฮียมันจะสรุปดีป่าวะ <laughs> ไม่อยากสรุปอะรู้สึกอนาจใจตัวเองอะแต่ต้องสรุปแหละ 169M นะครับผมได้อะไรมาบ้างอันดับแรกมอเตอร์ไซค์บลูได้มา5คัน 62.5 นะฮะ 62.5 อ่ะบวกก่อน 62.5 RW 28.5 ก็ถือว่าไม่แย่ บวก 28.5 แล้วก็สุดท้าย Transformation Kit 75 75M บวก 75 ถ้าออก เฮ้ย เอาจริง ถ้าออกหมดนะ ถ้าออกทั้งหมดในราคานี้ เราได้มา 166 เท่ากับเราขาดทุนไปแค่ 3M เฮ้ย แต่เอาจริงๆปะไม่ขาดทุนเว้ย